ที่ตั้งแห่งอุปาทานและอุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานและอุปาทาน เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานเป็นอย่างไร และอุปาทานเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย รูป เป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย เวทนาเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนาชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย สัญญาเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสัญญาชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย สังขารเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสังขารชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในวิญญาณชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย ขันธ์เหล่านี้เรียกว่า ธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจนี้เรียกว่าอุปาทาน